ไปงั้น
ครับเดี๋ยวผมชงให้ไหม สวัสดีคร
เอัอ
บ นะครับ วันนี้ผมโจเข้แดงนะครับ ออกมาติดตามการใช้ไวซีนนะครับวัดกำจัดวัชพืชนะครับ ในแปลงข้าวโพดนะครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของแปลงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แม่แนะนำตัวนิดหนึ่งครับว่าชื่ออะไรบ้านอยู่ไหน
อืม เจ้าของไร่ชื่อป้าเย็น อยู่ไอ้บ้านมาบลาน
บ้านมาบหลานนะครับ
บ้านมาบลาน
เขตนี้ตำบลอะไรนะแม่
ตำบลทับรั้ง
พระทองคำเนาะ
เออเอากิ่งพระทองคำตำบลทับรั้ง
ครับแม่ครับไอ้ไอ้ก่อนฉีดพ่นไวซีนในแปลงข้าวโพดนะแม่ นะครับ แม่ก็ไม่ได้ได้ฉีดยาคุมก่อนไหมครับ
ฉีดยาคุมไปแล้ว
แต่ก็มีวัชพืชหลุดออกมา
ใช่ใช่
ครับ ก็เป็นเป็นปัญหาในแปลงข้าวโพดเหมือนกันเนาะก็ได้ข่าวว่าแม่กำลังหายาประเภทนี้พอดี
ใช่ใช่
นะครับ หลังฉีดพ่นวันนี้ ที่ผมมาทำคลิปเนี่ยสิบวันแล้วนะครับ หลังวันฉีดพ่นสิบวันนะครับ
อ่า เออ
เดี๋ยวผมจะมาให้ดูสภาพหญ้านะครับ
อ่า
ว่าฉีดพ่นสิบวันแล้วเป็นยังไงนะครับ ตามมาดูกันครับ นี่นะครับ สภาพวัชพืช แห้งหมดเลยนะครับสิบวัน นะครับ ก็แห้งขนาดนี้เลยสิบวัน ตายดีมาก ขนาดฉีดดินมีความชื้นดีนะครับ แล้วผมจะให้ดูฝั่งที่ไม่ได้ฉีดนะ <laughs> ว่าว่าหญ้าเนี่ย มันขึ้นขนาดไหน อันนี้ผมฉีดเว้นล็อกไว้นะครับ นะครับ นี่แล้วผมมาให้ดูหญ้าที่ฝั่งที่ไม่ได้ฉีดนะครับ ดูความแตกต่างขึ้นหนาขนาดนี้เลย นะครับ หญ้าขึ้นหนาขนาดนี้ นะครับ เดี๋ยวกล้องหมุนไปทางฝั่งที่ฉีดนะครับ ดูฝั่งที่ฉีดนะครับเตียนเห็นดินเลยนะครับ ความแตกต่างระหว่างฝั่งที่ฉีดกับไม่ฉีดพ่นนะครับ อันนี้ข้าวโพดพันธุ์อะไรนะแม่
อันนี้มันกระโพดอะไร
สามสามเก้าปะ
มันมันมีสามสามเก้าเหลือมาจากแปลงนู้นนะแล้วก็มาปลูกแล้วก็มันจะมีไอ้อะไรห้าแปด
อ๋อห้าแปด
ห้าแปด
ครับ ครับเป็นไงบ้างครับแม่หลังที่ทดลองใช้ไวซีนไปแล้ว พึงพอใจใน
อ้าว อ้าวก็พอใจ
ตายดีอยู่นะแม่เนาะ
อ่าใจดีอยู่
ครับ ก็ในพื้นที่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอามาขีดซ้ำอีกได้เนาะ
อันนี้ฉีดซ้ำได้ครับ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ฉีดซ้ำได้ อันนี้แปลงที่ผมฉีดที่ผมทำทดลองไว้นะครับ
อ่า อืม อืมอืม อืมเข้าใจเข้าใจ
ครับผม ก็ในพื้นที่เขตอำเภอพระทองคำนะครับ
อ่า
อำเภอจัตุรัสนะครับ เขตหนองบัวโคกอะไรเงี้ย ใกล้ๆละแวกนี้ก็ติดตามซื้อไวซีนมากำจัดวัชพืชในแปลงข้าวโพดได้ ที่ร้านสมมาตรพืชผลนะครับ ร้านเจ๊แมวเจ๊กุ้งเนี่ยครับ ได้สองสาขาเลยนะครับ
อืมอืม
สำหรับวันนี้ผมกับแม่เย็นขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ